ชาวข่าวเด่นวันนี้ครับผมสวัสดีครับผมไพศาลขุนหนูครับในภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินรับบทเป็นโกดำครับ
เอ๊ะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับรับบทนี้เพราะเป็นหนังภาพยนตร์เรื่องจริงเลย
ตื่นเต้นครับแล้วก็อันดับแรกคือทำตัวไม่ถูกพยายามไปอ่านชีวประวัติของท่านแต่อย่างที่ป๋าเอกชัยศรีวิชัยบอกครับเรื่องนี้ ไม่ไม่ได้เป็นชีวิตจริงของท่านทั้ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งภาพยนตร์ก็จะ บอกเล่า ตามเนื้อเรื่องบางทีก็อาจจะมีเขียนเสริมแต่งใส่เข้าไปบ้างนะครับก็ ดีใจนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ผมได้รับโอกาสจากป๋าเอกชัยศรีวิชัยครับแล้วก็เรื่องนี้ต้องบอกว่ายากที่สุดในชีวิตครับยากเรื่องเกี่ยวกับบทบาท ของนักแสดง หลายคนอาจจะบอกว่าอาจ อาจจะยากเรื่องเซิร์ชเรื่องโนรายากยากกว่าหรือเปล่าเพราะทั้งร้องทั้งรำอะไรเงี้ยครับ แต่โนรา อันนั้นเป็นความเป็นตัวตนของผมซึ่งผมรำเป็นอยู่แล้วแต่พอมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ตัวละครเขาจะมีความนิ่ง จะมีความ สงบ จะคนเป็นคนที่มีสติ คือมันซึ่งมันขัดแย้งกับบุคลิกเราทุกๆอย่าง
ไพศาลครับพูดถึงฉากนี้หน่อยกระโดดกระโดดสะพานนะ
กระโดดสะพานใช่ไหมฮะ ในสะพานรักสารสินฉากกระโดดสะพาน ทางกองได้ยกไปถ่ายณสถานที่จริงก็คือสะพานจริงๆที่ท่านใช้กระโดดสะพานนะครับผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับเพราะเราไม่ได้ใช้ ซี จี เราไม่ใช่ได้ใช้แบบไปนั่งในสตูแล้วถ่ายก็คือ
อันนี้บอกได้ไหมกระโดดเองหรือว่ามี stand-in
เอ่อกระโดดแต่ข้างล่างก็จะมีอะไรป้องกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่สะพานคือสะพานจริงๆทะเลจริงๆและสถานที่ ตรงนั้นจริงๆที่ท่านใช้กระโดด ครับ
แล้วแล้วแล้วมีอะไรที่แบบว่าเอ๊ะแบบขนลุกอะไรอย่างนี้ไหมระหว่างถ่ายทำ
ระหว่างถ่ายทำระหว่างรออย่างเงี้ยครับ จะมีอยู่สอง สองฉากฉากแรกก็คือ ฉากแรกที่ผมนั่งห้อยห้อยเท้าเพื่อที่จะกระโดดนะครับมันจะมีปลาคู่หนึ่งที่ว่ายมา ทั้งๆที่เป็นน้ำใสๆแล้วก็ เราไปอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วไม่มีปลาผ่านแม้สักตัวเดียวครับแต่เนี้ยมันจะมีปลาสองตัว อยู่คู่กัน อยู่สักประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วก็เวลาผ่านไปสักประมาณสิบนาที ก็มีปลาคู่นึงอีกมาอยู่ด้วยกัน อันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองเป็นฉากที่ ผมต้องขับรถสองแถว แล้วก็ไปรับนางเอก อย่างเงี้ยฮะ อยู่ดีมันมีผีเสื้อสองตัวครับในระหว่างที่ผมถ่ายทำนะขับรถอยู่ ผีเสื้อบินเข้ามาในรถ แล้วก็นิ่ง นิ่งเสร็จแล้วก็บินเข้าหากันแล้วก็วนอยู่ในรถอย่างเงี้ยฮะจนกระทั่ง คัด นะตอนนั้นมันใช้เวลาขับรถถ่ายอยู่เป็นห้านาทีครับ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากซึ่งซึ่งในความเชื่อเขาเขาเชื่อว่า ผีเสื้อเนี่ยเป็นตัวสื่อของของดวงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนภาษาใต้หน่อยเลย
ครับ เชิญชวนนะครับพี่น้องคนใต้และก็คนไทยทั้งประเทศครับโดยเฉพาะพี่น้องไทยออกชาวใต้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงของจังหวัด ภูเก็ตครับแล้วก็แน่นอนที่สุดหลายคนได้ชมภาพยนตร์ของป๋าเอกชัยศรีวิชัยมาหลายๆเรื่องป๋าไม่เคยทำอะไรให้พี่น้องผิดหวังอยู่แล้วครับอยากให้ทุกคนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสิบเก้ามกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณครับ